สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูนะคะ วรรณภาศรีแก้วหรือจะ เรียกว่าครูเกตก็ได้นะคะวันนี้ครูเกตจะมาสอนวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในเรื่องพยางค์และคำในภาษาไทยนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะมารับรู้ความรู้ ได้หรือยังคะ นักเรียนมาดูนะคะพยางค์ หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่ง โดยไม่มีความหมายหรือมีความหมายก็ได้ โดยเสียงที่เปล่งออกมาหนึ่งครั้งเรียกว่าหนึ่งพยางค์นะคะ ครูจะยกตัวอย่างคำให้นักเรียนฟัง เช่นคำว่าประวัติศาสตร์คำว่าประวัติศาสตร์จะมีจำนวน4พยางค์ ตัวอย่างที่2คำว่าสวรรค์คำว่าสวรรค์มีจำนวน2พยางค์นะคะนักเรียนพอเข้าใจหรือยังคะ สิ่งต่อไปคือองค์ประกอบของพยางค์ที่นักเรียนจะต้องรู้ พยางค์1จะประกอบด้วยเสียงอย่างน้อยที่สุด3เสียง 1. เสียงพยัญชนะต้น 2. เสียงสระ 3. และเสียงวรรณยุกต์นั่นเอง สิ่งต่อไปนะคะก็คือการที่เราเปล่งเสียงออกมาจากลำคอครั้งหนึ่ง เราอาจจะเปล่งเสียงออกมาว่า พยางค์แม้ว่าเสียงที่เปล่งออกมาจะมีความหมายหรือไม่มีก็ตามเช่นเราเปล่งเสียงคำว่าสุ ถึงจะรู้ความหมายหรือไม่รู้เราก็จะเรียกว่าหนึ่งพยางค์ หากเราเปล่งเสียงออกมาอีกครั้งหนึ่งว่ากรหรือคำว่าสุกร สิ่งที่เปล่งเสียงสองครั้งเราก็จะถือว่าสองพยางค์นะคะ ความหมายของคำ ความหมายของคำนะคะก็คือคำที่ตาม คำตามความหมายในหลักภาษาไทยนะคะเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นนาเป็นคำหนึ่งคำและหนึ่งพยางค์ชาวนาเป็นคำหนึ่งคำสองพยางค์นักศึกษา เป็นคำสามพยางค์นะคะ องค์ประกอบของคำ คือ 1. เสียง 2. แบบสร้าง 3. ความหมาย นักเรียนพอเข้าใจหรือยังคะ ทีนี้จากได้รับความรู้มาแล้วสรุปนะคะ เรื่องของโครงสร้างพยางค์ของคำ พยางค์ก็คือเสียงพยัญชนะบวกสระบวกเสียงวรรณยุกต์ พยางค์บวกกับความหมาย สรุปคำนะคะ กลุ่มพยางค์บวกกับความหมายนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน ในเรื่องของพยางค์และคำในภาษาไทยนะคะ